สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บผักในสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนเนาะหิวข้าวตอนกลางวันนี่หิวข้าวก็เลยว่าจะไปเก็บแตงกวาแล้วก็ผักบุ้งนะขวัญก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปไว้เลยก่อนที่ ผักจะหมดเนาะ เพราะตั้งใจจะถ่ายคลิปนานแล้วก็ไม่ได้ถ่ายสักทีเนาะ ไปจ้านู่นสวนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปดูสวนกันค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาก อยู่บ้านไม่อยากออกบ้านเลยพอ แดดร่มลมตกก็รีบลงจากบ้านเลยค่ะ มาเก็บผักกันเร็ว เพราะว่าวันนี้ทำงานบ้านเนาะ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซักผ้านะคะ เปิดประตูก่อน บรรยากาศช่วงหน้าร้อนนะคะทุกคน มาดูสวนกันค่ะ ผักเยอะแยะเลย แตงกวาก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ดูผักในสวนกันค่ะทุกคน นี่แตงกวาผลก็สวยมากเลยนะ กอนี้รู้สึกว่ามีแต่ใบเนาะ มาดูโซนนี้ดีกว่าทุกคน อันนี้ขนลงสตรอเบอรี่ไว้สำหรับปีนี้เนาะ เดี๋ยวคงได้กินปีหน้า อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ อู้นี่ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัด อ้าว ตรงนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ จนจะแก่แล้วนี่ เดี๋ยวขอกรรไกรตัดก่อนนะ นี่แล้วก็มีลูกเล็กขึ้นมาตรงนี้ด้วย จริงๆมันเป็นพันธุ์เล็กนะเนี่ย ขวัญปล่อยให้มันโตมากจนจะแก่เนาะ อ่ะแล้วมาเก็บเอาลูกนี้ ลูกนี้ก็โตละ นี่ถ้าไม่ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวก็จะ แก่แล้วก็จะไม่สวยละ ร่วง ร่วง โอ้ มาดูลูกนี้ใหญ่มาก อันนี้แก่หมดแล้วอ่ะ ลูกโตเบ้อเร่อเบ้อล่าเลยอ่ะ บิดเอาได้ไหมเนี่ย ต้องเก็บแล้วนะ อันนี้ขวัญว่าเม็ดมัน โอ้ย เดี๋ยวก่อน ต้องกรรไกรตัด นี่ได้ละ โอ้โห ดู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  ใหญ่มากอ่ะ นี่ขวัญทำค้างเล็กๆไว้นะทุกคนนี่ เห็นไหม ปีนี้อ่ะตั้งใจทำมากเลย ทำค้างให้มันด้วยอ่ะ อันนี้ขวัญจะเอาไหมล่ะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนไหมอ่ะ จริงๆแล้วมันแก่หมดแล้วนะทุกคนเนี่ย นี่อีก สวยมากอ่ะ ตัดเอาดีกว่า ตัดเอาเนาะ ง่ายกว่า ควันมันอยู่ไหนอะ นี่ได้ละ ลูกนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้กิน วันอื่นเนาะ แล้วก็ นี่ อันนี้แก่แล้ว หาขวนไม่เจอ ลูกใหญ่เลย แล้วก็มีตรงนั้นลูกเล็กไม่เอาเนาะ นี่ลูกเบลอเบลา เอามาทางนี้ทุกคนดูพริกขนขึ้นแบบ โอ้โหเม็ดมันยาวมากอันนี้แดงแล้วขนจะเก็บไปเนาะ เก็บไปใส่ตู้ไว้อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วนะ แต่ว่าขนจะให้มันขึ้นเม็ดแดงๆแล้วขนก็จะเก็บ แช่แข็งไว้นะคะโซนนี้ก็จะเป็นพริกเนาะงามงามดูทุกคน ใบกะเพราดูเหรอ ใช้ไม่ทันน่ะมันจะขึ้นดอกแล้วเนี่ย แล้วก็มะเขือมันรู้เป็นอะไรปีนี้แมลง มาแทะใบซะแบบ แต่มันก็จะขึ้นลูกให้อยู่นะเนี่ยใบมันทำไมงามขนาดนี้เนี่ย ดูสิพริกแดงแล้วนี่ขนจะเก็บแต่เม็ดแดงๆนะ ตำน้ำพริกกะปินะทุกคนเนาะ นี่เห็นไหม โอ้นี่ก็ลูกใหญ่ อันนี้ยังเล็กอยู่เนาะขวัญจะไม่เอาเดี๋ยวเอาลูกนี้ ใหญ่มากอะ จริงๆมันเป็นพันธุ์เล็กนะทุกคนแล้วขวัญปล่อยให้มันโตมากจนแบบว่าจนเกือบจะแก่เนาะ นี่ดูตะไคร้สวยงามมาก มันแตกกอขึ้นเนาะ ปีนี้ขวัญปลูกแอปเปิล2ต้นนะทุกคนนี่คือ1ต้นตรงนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งตรงนู้นนะไม่รู้เป็นอะไรขวัญเพิ่งลงมันนะใบมันเหลืองสงสัยอากาศมันร้อนนะทุกคน ไปดูสิ โอ้ใบมันเหลืองหมดเลยอะ คิดว่ามันคงไม่น่าจะตายนะเพราะว่าต้นมันก็ยังดูแบบว่าแข็งแรงอยู่นะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนเนี่ยทุกคน โอ้ยอย่าตายนะอย่าตาย เนี่ยมันร้อนอ่ะใบมันเหลืองแล้วก็ร่วงอ่ะ เดี๋ยวไปดูมะเขือเทศทุกคนหนมีมะเขือเทศหลายต้นมาก เอามาเก็บมะเขือเทศกันค่ะ โซนนี้เนาะผมก็จะลงดอกไม้ไว้แล้วก็มันก็จะพวกใบมงใบมิ้นเต็มไปหมดเลย กระหล่ำดอก ขวัญก็ปล่อยให้มันแก่ขึ้นเม็ดไปเนาะ เนี่ยใบมิ้นเต็มไปหมดทุกคนกินไม่ทัน เห็นไหมกะเพรา ขึ้นดอกแล้วเนี่ยขวัญก็ กินไม่ทันจริงๆนะพรุ่งนี้สงสัยต้องได้ผัดกะเพราอ้าวนี่มีมะเขือยาวอยู่นี่ มีมะเขือยาวอยู่นี่ขอตัดได้ไหมเนี่ย เอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะ ได้ละ มาเก็บมะเขือเทศกันค่ะ ปีนี้เนี่ยขวัญเอาลงกระถางนะเนี่ย ถ้าวันไหนไม่ได้ให้น้ำมันนะใบมันก็เหลืองเนาะ แต่ว่า ลูกเล็กมันก็ขึ้นมาให้เยอะนะทุกคน เดี๋ยวมาเก็บเอา ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าไหม นี่บรรยากาศหน้าร้อนนะคะทุกคน พันธุ์เนี้ยหวานมาก บางทีลงสวนมาขวัญก็จะเก็บ กินอยู่ในสวนเนี่ย นี่ดูนี่ เดี๋ยวกินให้ดู ปลอดสารนะทุกคนนะ ไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลยนะคะ เก็บก็กินได้เลยเนาะ หวานนะ เก็บไปใส่สลัดทุกเช้า เพลินนะ ปลูกเองแล้วก็เราก็มั่นใจนะคะว่าผักเราอ่ะ ไม่มีสารเคมีเนาะ อร่อยทุกคน อร่อย อร่อยกินเหมือนผลไม้อ่ะ เอามาเก็บต่อ เห็นไหมเขาเริ่มสุกเต็มแล้วเนี่ย ขวัญก็จะเก็บเอาเฉพาะเท่าที่จะใช้นะ เพราะว่า เราจะกินจะใช้เราก็วิ่งลงมาเก็บที่สวนเอาเนาะ มันจะได้กินของสดๆนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อีกพันหนึ่งทุกคน โอ้งามงาม งามมาก นี่ สวยเนาะ ชิมลูกสีแดงกัน อร่อย อร่อยมาก อ่ะ มุดค่ะ มุด ชิมลูกสีแดงกันนะ สีแดงก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ รสชาติมันจะแตกต่างกันเนี่ยมันก็อร่อยนะคะ ฟินเนาะ กินผักในสวนเราเอง อันนี้เนี่ยกินกับลาบทุกคนอร่อย เนี่ย เดี๋ยวขวัญจะเด็ดไปจิ้มนู่นจิ้มนี่ ไม่รู้ทุกคนรู้จักหรือเปล่านะมันเขาเรียกว่าใบก้านตอง ยิ่งเด็ดเดี๋ยวมันจะยิ่งขึ้น นี่ขวัญก็จะปล่อยให้มันแพร่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน บางคนเขาบอกว่ากินแล้วมันคาวแต่ขวัญว่ามันอร่อยดีนะทุกคนกินกับลาบอร่อยดี ผักพวกนี้นะ ยิ่งเราเก็บนะมันจะยิ่งแตกยอดนะทุกคน ทุกคนนี่ดอกไม้ขวัญนะสวยมาก ดอกดาวเรืองเนาะ ปีนี้ขวัญเอาลงผสมปลูกกับแปลงผักไปด้วยนะคะ มันจะช่วยเรื่องของแมลงนะคะ ถ้าเราทำผักออร์แกนิกนะ มันก็จะทำให้แมลงนะ่ะมาสนใจกับดอกไม้ แล้วก็ไม่ค่อยไป ยุ่งกับผักของเรานะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆ ในการปลูก ผักปลอดสารนะคะ ทุกคนดูใบโหระพาดอกขึ้นเต็มเลยอุ้ยตายละแดดมาแล้วแดดมาแล้ว ผักบุ้งก็เต็มเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมยิ่งตัดมันยิ่งแตก มาจ้ามาเก็บผักบุ้งกัน ขวัญต้องรีบเก็บแล้วเพราะว่าแดดออกเนาะมันร้อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกเนาะ อุ้ยงามๆผักบุ้งงามๆ อุ้ยยอดสวยๆทั้งนั้นผักบุ้ง มันยิ่งตัดยิ่งแตกจริงๆทุกคนเอ้ย นี่เห็นไหม สวยมากอะดูยอดมันนี่ สดๆจ้ะสดๆ เอาแต่พอกินนะคะ คนเอ้ย งามงาม ผักของเรางามงาม อ่ะได้ละ นี่ สวยๆอ้าวทุกคนได้แล้วค่ะดูซิผักสดๆจากสวนเราเนาะ อันนี้ผักบุ้งนะทุกคน นี่เห็นไหมได้เป็นกำเลยเยอะมากนี่ยังเก็บไม่หมด แล้วก็ผักอันนี้ก็จะจิ้มผสมเข้าไปผักก้านตองแล้วดูแตงกวานะคะลูกใหญ่มาก ได้มะเขือยาวด้วยเนาะเดี๋ยวจะไปต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะ เนี่ยไม่ได้ไปตลาดนะแต่เราก็ กินผักในสวนเนาะ ไปจ้าไปทำกับข้าวกินกันค่ะ อุ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน ประตู เอาละค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวขวัญจะเข้าบ้านแล้วก็ไปทำกับข้าวกินนะคะเพราะว่าแดดมันมาแล้วเนาะร้อนมากหิวข้าวด้วยนะคะขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านหิวข้าว แดดร้อนมาก